โปรโมชั่นพิเศษ สิบ แลกแสน ขายเพียงแค่ สามแสนกว่าบาท อีโคคาร์ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทมาถึงแล้วมิตซูบิชิ Mirage แบรนด์นี้คือแบรนด์ยอดนิยมอีกแบรนด์หนึ่งครับสีขาวมุกป้ายแดงออกห้างที่ประมาณ ห้าแสนกว่าบาท แต่วันนี้ครับประหยัดไปเกือบ สองแสนทีเดียวนะ คันนี้ขายพิเศษครับ ขายเพียงแค่ สามแสนกว่าบาทครับ โคตรคุ้มโคตรอลังการนะครับ ผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาท ตลอดสัญญาครับทะเบียนสวยนะครับ เจ็ดสองหนึ่งศูนย์ ขอนแก่นครับ คันนี้เครื่องยนต์เป็นอีโคคาร์เครื่อง หนึ่งพันสองร้อยซีซีเต็มเครื่อง สาม สูบนะครับผมกระจังหน้าโครเมียมสไตล์ของมิตซูบิชิ Mirage เลยนะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า multi-reflector ครับ สเกิร์ตไม่มีแต่งนะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับพวงมาลัย multifunction เชื่อมต่อบลูทูธได้ครับ รับสายวางสายได้นะคันนี้นะ ไมล์ก็ไม่ไม่เยอะครับ ไมล์เพียง สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ คันนี้เอี่ยมมาก แอร์แบ็กคู่ครับ สภาพครบถ้วนเลยทีเดียวนะ ด้านหลังเป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูครับ เปิดครับที่นั่งกว้างไหมโอ้โห อ่าไม่เล็กนะคันนี้ไม่เล็กนะครับ ไม่เล็กนะ สภาพที่นั่งถือว่ากว้างพอตัวคันนี้นะครับ สวยจริงอะไรจริงครับ Mirage คันนี้ครับผมเอี่ยมๆเลยครับสำหรับ Mirage ปี สองพันสิบเก้าคันนี้ออกห้าง ห้าแสนกว่านะ วันนี้พิเศษครับ ซื้อป้ายแดงดาวเป็นแสน แต่ซื้อกับผมไม่ต้องดาวครับ เพียงแค่ครับนำแบงค์สิบนะ แบงค์สิบหนึ่งแบงค์แรกดาวไปจากพิเศษไป ห้าหมื่น บาท เหลือเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับลูกค้าคันนี้นะผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาครับ Mirage ปี สิบเก้าผ่อน ห้าพัน กว่าบาทต้องที่สัญญาโต้นะครับ สนใจคันนี้ครับ ติดต่อผมได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หก สาม สี่ ครับ ผมแบงค์สัญญาโต้ครับ สวัสดีครับ